วันนี้เราอยู่ในช่องไบโอดีเซล
ทำดีๆสิลูกทำดีๆเลย
Channel
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนตามไปดูกันเลย
วันนี้เราอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์อวกาศ
เจฮู
มีอะไรบ้างมาดูกัน ไป
เราต้องไปเอาบัตรกันก่อน เย้ ใส่บัตรกัน
ใช่เลยครับ
ยาฮูใส่บัตรใส่บัตรใส่บัตรไม่ใส่บัตรได้แล้ว
มีของพ่อด้วย อันนี้ของแม่
ว้าว ตอนนี้เข้ามาแล้ว มีแสงวิบวับวิบวับเต็มไปหมดเลย
อันนี้คือดวงดาวในอวกาศ ตอนนี้เราอยู่ที่โซน แรงโน้มถ่วง
ใช
ฝั่งข่องดีเซลจะเป็นอันที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ส่วนฝั่งของพี่โบ๊ทจะเป็นอันที่มีแรงโน้มถ่วง มันจะหนักกว่า เพราะว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงมันจะทำให้เบา โซนต่อไปจะเป็นโซน สำรวจอวกาศตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการทดลองของปล่อยจรวด การทดลองปล่อยจรวดนะคะ3 2 1กดปุ่มไป
ตรงนี้น่าเล่นมากเลยทุกคนแต่เสียดายที่เราแขนหักอดเล่นเลยอ่ะ
แล้วก็แถมพี่เบิร์ดไม่พอแถมพี่เบิร์ดโตยังไม่พอด้วย
ตาน้องเซลแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปนะฮะ แล้วก็ดึงอะดึงอะดึงอะดึง อะดึง ถอยหลังอะดึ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 ง
ช่วยด้วย
อันนี้
อะดึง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 
ดีเซลเด้ง ไปกันต่อครับ
ห้องอะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นห้องนักบินอวกาศ มีชุดให้ใส่ แล้วก็มีพี่บัวกำลังนอนอยู่เลยเอ็มฉ่ำมากเลยทุกคน
เด้งเลยอ่ะ ใช่ไหม
พอออกจากห้องนักบินอวกาศ เราก็จะมาแวะซื้อของกินที่คาเฟ่กันนะคะ
นี่ มีข้างล่างด้วยไปดูข้างล่างกัน ไปดูกันเลย
นี่เรียกว่าโซน คืออะไร
ตรงนี้เป็นที่นั่งขับยานอวกาศนะคะ เราสามารถไปถ่ายรูปเล่นกันได้
ไม่รู้เหมือนกัน ขึ้นไปนั่งครับ เป็นแบบที่บังคับยานหรือเปล่า
แวะเล่นเกมซะหน่อย จับปลาโลมากัน
ดีเจโดนพยูนแล้ว เย้
มาตรงนี้ก็จะเป็นเมืองอนาคตนะครับ
โซนนี้จะมีให้ระบายสี
เป็นระบายสี
มีภาพให้เลือกคนละหนึ่งภาพเท่านั้น
น้องคะ
พอเลือกได้แล้วก็จะไประบายสีกันค่ะ
ดีเจรูปอะไร
เสร็จแล้วครับ
ไปฉายกัน มาเร็ว
ระบายสีเสร็จแล้ว เราจะเอารูปไปฉายขึ้นจอในเมืองอนาคตกันนะคะ
รูปก็จะขึ้นอย่างนี้นะ มาหรือยังเอ่ย
มีแต่หุ่นยนต์เดิน
มาไปเลยมาแล้วลูกพี่โบมาแล้วเห็นไหม นี่ไงนี่ไงพี่โบระบาย โอเคเอาน้องมั่ง เอาน้องเจเอาไปแปะมั่งลูก อ๋ออ่านวางเลย โอเค ไม่วางให้ น้องเจรอดูผลงานตัวเอง มาแล้วว้าวสวยไหม นี่คือของดีเซล นี่เป็นสถานีอวกาศจำลอง
มาถึงโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานีอวกาศจำลอง
ดีเซลเปิดประตู ว้าว โอ้แอร์เย็นมาก แอร์เย็นฉ่ำมาก
ทุกคนดูโถส้วมนักบินอวกาศสิ
ห้องน้ำ ที่นักบินอวกาศเข้า
นั่นก็คือ
นอกโลก อันนี้ก็คือเป็นจุด ชมวิว ข้างนอกยาน เปิดไม่ได้หรือเปล่าลูก ตรงนี้จะเป็นสถานีสำหรับนอนหลับ ถ้าใครจะนอนต้องมานอนตรงนี้
เดินชมเสร็จแล้วอย่าลืมให้คะแนนพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์ กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย